บราไร้โครงเหมาะกับใคร บราไร้โครงเหมาะกับคุณผู้หญิงทุกคนค่ะ ตัวบราไร้โครงเขาก็จะมีเทคโนโลยีที่รองรับเนื้อเต้านมที่ขยายขึ้นเล็กน้อย ยุบลงเล็กน้อยได้ทำให้ยังมีความรู้สึกว่ายังกระชับ แล้วก็ใส่สบายอยู่ค่ะ นอกจากนั้นคุณผู้หญิงก็จะมีกิจวัตรประจำวันมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันออกไป บางท่านอาจจะชื่นชอบเรื่องการเล่นกีฬา บราตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ เพราะว่ามีลักษณะเนื้อผ้าที่ใส่สบาย แล้วก็ยืดหยุ่นได้ค่อนข้างจะดีค่ะ ในคุณผู้หญิงบางท่านที่เนื้อเต้านมใหญ่ แล้วก็อาจจะมีน้ำหนักเกิน เวลาเราไปเลือกบราเพื่อที่จะเก็บทรงเนี่ยเพื่อให้รูปร่างเต้านมดี หรือว่าเพื่อที่จะดึงเต้านมขึ้นมาไม่ให้ปวดหลัง ก็จะมีอาการเจ็บบริเวณที่เป็นโครงอยู่โดยเฉพาะบริเวณฐานนมค่ะ ตัวบราไร้โครงเนี่ยก็น่าจะมีเทคโนโลยีที่ช่วย support เพื่อลดอาการเจ็บเหล่านี้ได้ นอกจากนั้นในคุณผู้หญิงที่เพิ่งผ่าตัดเต้านมมาใหม่ๆจำเป็นจะต้องใส่บราเพื่อที่จะ fix ตัวซิลิโคนให้อยู่กับที่ แต่หลาย ๆ ครั้งที่หมอพบว่ามีการระคายเคืองของผิวหนัง เพราะฉะนั้นตัวบราที่ใส่แล้วกระชับไม่ระคายเคืองก็น่าจะตอบโจทย์ในคุณผู้หญิงกลุ่มนี้ได้ค่ะ